ใช่ครับ ซึ่งกีฬาสีของเรานะครับจะมีธีมนะครับของทุกๆปีนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับธีมของเราก็คือวัฒนธรรมและประเพณีนะครับของโลกนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับเรามาในธีมภาพยนตร์นะครับ ซึ่งออกแบบนะครับและคิดค้นโดยคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนขุขันธ์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้สีฟ้ามาแล้วสีฟ้า และต้องขอขอบพระคุณนะครับวงโยธวาทิตจากโรงเรียนบ้านท่าสว่างนะครับที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับมาร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในขาวแดงเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ครับ ซึ่งสังเกตเห็นขบวนของสีฟ้านะครับ ก็มีความอลังการมากนะครับ มีเกวียนด้วยนะครับ อ่าสีฟ้านะครับปีนี้นะครับ มาในธีมบางระจันนะครับ เมื่อท่านนะครับมองมาด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นฉากของสีฟ้านะครับ อ่าสีฟ้ามาแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งนะครับมีการออกแบบขบวนนะครับ ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละคณะสีนะครับ ซึ่งมีความแปลกใหม่และก็มีความสวยสดงดงามมากนะครับ นักกีฬานะครับก็มีความเข้มแข็งนะครับ และก็เดินขบวนได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ เป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวอำเภอขุขันธ์ของเรานะครับ อ่าตอนนี้นะครับน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูลนะครับ ก็ได้มาชมนะครับ อ่านี่เป็นนะครับวง ครับเป็นวงโยอ่าเป็นวงดุริยางค์จากโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูลนะครับ ขอเสียงปรบมือกับน้องๆด้วยครับ อ่าน้องๆมีความน่ารักมากเลยนะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็น คณะ คณะสีเขียวนะครับ ซึ่งคณะสีเขียวนะครับ ในปีนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากวงโยธวาทิตจากโรงเรียน สตรีศรีสะเกษนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับสีฟ้านะครับก็กำลังเคลื่อนขบวนนะครับ และมาจัดแถวรูปแบบขบวนนะครับ ในสนามกีฬาโรงเรียนขุขันธ์ของเราแห่งนี้แล้วนะครับ ตามมาติดๆครับสีเขียว ขอเสียงกองเชียร์สีเขียวหน่อยครับ โอ้ไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะครับ ครับซึ่งขณะนี้นะครับขบวนพาเหรดนะครับของคณะสีเขียวนะครับ ซึ่งนำโดยวงโยธวาทิตนะครับ จากโรงเรียนสตรีศรีสะเกษ